Get in.
We run out the bugs by the Morrison, that's it.
Hello.
<laughs> Yeah.
You have a word. You need to have a word with him.
<laughs>
Oh, he's...
โอ้ไปแล้วค่ะ
That's your fault.
He take the um, something for make the nest.
He's making a nest.
Hello, Prince. Prince. Hello. <laughs>
Huh? You wanna try that trick?
Go on then.
No,
Come on. You can make him whatever to do.
what's that?
Just show him what you have.
อ่ะก่อนที่จะไปหารถนะคะ
Oh, Prince.
อ่าแป๋วก็จะพ่อใหญ่ก็จะ
Hello. Sit. Prince.
Not me. Yeah.
Hello. Hello. Yeah, me. Give me five, give me ten. Speak. Speak again. Give me five again. Give me ten again.
Good boy. Good boy.
What now? Wash me car. You said I can make him do anything, yeah?
<laughs>
I did say that, didn't he?
โว้ย บอกให้บอกไอ้บอกให้เขาทำอะไรเขาก็ทำค่ะ
Good boy.
เขาน่ารักมากพรินเขาน่ารักมาก
Raining.
แต่พ่อใหญ่บอกว่าไปล้างรถให้ฉัน <laughs> โอเคค่ะ มาถึงณตอนนี้นะคะ คือจะคุยเรื่องรถกันค่ะ รถคือรถเบนซ์นะคะ สีดำนะคะ นี่ ผ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ
Good boy.
เอ็ม โอ ที ตรวจสภาพนะคะ แล้วก็ประกันเรียบร้อย
Good.
อ่า
Okay. That's it.
<laughs> ก็น่ารักน่ารัก บอกทำอะไรก็ทำอืมน่ารักมาก
Hmm?
แล้วตอนนี้จะบอกข่าวร้าย
What?
เอาข่าวร้ายก่อนเนาะ
Good boy.
ข่าวร้าย ว่าอะไรข่าวร้ายคือพ่อปู่จำไม่ได้ว่าเก็บ
He's a good boy. Prince,
กุญแจรถไว้ไหน <laughs> เพราะว่าแป๋วไม่ได้เอาไปด้วย
high five. Oh, your favorite machine is coming out.
ถึง
Come on, get it.
คราวนี้ you have to put jumper on นะ
It's raining.
Raining อืม
Put jumper on.
อืม
Jumping on me hat on, my gloves on, my scarf on.
อือฮึบอกให้ไปใส่เสื้อค่ะ แกก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปใส่ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งผ้าพันคอเลยแกบอกแกหนาว คันนี้นะคะ แป๋วมีกุญแจสำรองติดไปกับแป๋วอ่าใส่ไปที่เมืองไทยก็เลยได้ขับไป และทีนี้ตัวกุญแจตัวจริงไม่เห็นค่ะ แล้วก็กุญแจของรถคันนี้ก็ไม่เห็นค่ะ พ่อปู่ย้ายที่ค่ะ แป๋วเอาใส่ในตู้แล้วทีนี้พ่อปู่แกย้ายที่ แกทำห้องแล้วก็แกย้ายที่ แกก็เลยจำไม่ได้ยังหาไม่เจอ แล้วทีนี้ก็โชคดีไปอ่าข่าวร้ายผ่านไปข่าวดีคือมีอ่าคนอยากได้ค่ะอยากได้มากมายทั้งสามคนเลย แล้วทีนี้อีกคนนึงบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาไปแบบไม่มีกุญแจ เพราะว่าอ่าแป๋วคิดว่าเขาคงอ่าไอมีโรงรถน่ะแล้วทีนี้เขาคงทำเป็นอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าฉันเอาไปโดยที่ไม่มีกุญแจก็ได้ ก็เลยโชคดีไปพ่อใหญ่ก็เลยจะจัดการทำความสะอาดอันนี้ลูกชายหล่าเด้อค่ะเด้อลูกชายคนเล็กค่ะก็เลยจะจัดการทำความสะอาดถึงคิวลูกชายหล่าแล้ว แต่จำต้องตัดใจ
Can I just say, if you love me, you, would, you wouldn't make me sell it.
เออ I love you but you have we have to sell this. <laughs> พ่อใหญ่บอกว่าถ้าถ้าเกิดเธอรักฉัน
I don't think I'll be doing anything, it's raining.
เธอเธอคงไม่เธอคงไม่ให้ฉันอ่าขายนะแป๋วก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรฮะ
Electric. It's electric.
It's fine, it's only uh, ten drop.
It only takes one drop.
<laughs> อ่าแกรักรถคันนี้มากค่ะ รักมากรักมากๆเลยแบบก็ชอบก็รักเหมือนกันแล้วทีนี้แต่ก็ห่วงหน้าพะวงหลังไงแล้วทีนี้ก็มาในอยู่ในสภาพแบบนี้ก็สงสารเขาไงให้เขาไปอยู่กับอ่าคนที่แบบว่าดูแลเขาทะนุถนอมเขาเพราะว่ายังไงก็เอาไปเมืองไทยไม่ได้ที่เหตุผลทำไมไม่ขายตั้งแต่ตอนแรกคือไปสอบถามไปตรวจไปเช็คก่อนว่าจะสามารถเอาไปเมืองไทยได้ไหมเพราะว่าชอบมากรักมากแต่ทีนี้ก็ความจำเป็นที่แบบว่าเอาไปไม่ได้แล้วก็ยุ่งยากกับเอกสารมากมายแล้วทีนี้พี่พี่พี่ที่แป๋วอ่าอ่าปรึกษาแกนะคะคือพี่โมโมนะคะก็บอกว่าอย่าเอามาเลยมันไม่คุ้มมันยากมากดีดีดีไม่ดีไม่ผ่านแล้วทีนี้รัฐบาลก็ยึดไปจัดการไปเลยอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบว่าเออไม่เสี่ยงดีกว่าก็อ่าไม่เสี่ยงแล้วก็จำใจต้องปล่อยอะค่ะเนาะอ่าคราวนี้ more heavy now.
Yeah, it's not ten drops now, is it?
No, not ten drop now.
Back in then.
Get in here.
<laughs> Back in. อ่ะที่แรกว่าจะล้างนะคะตอนนี้คือเปลี่ยนใจแล้วค่ะตอนนี้คือไม่แบบว่า เอ่อสิบหยดนะคะคือ
Get down. Down.
เอ่อตก
Down.
ฝนตกค่ะ
Now I'm getting wet.
Bring that in. <laughs> ที่จริงแล้วน่ะฝนตกที่อังกฤษน่ะไม่รุนแรงเท่าไหร่แต่พอมาถึงแล้วตอนนี้คือคล้ายๆกับว่าเราต้องใช้เครื่องไฟฟ้าเนาะใช่ไหมนะ
Stay. Just was
<laughs>
Oh, it started raining, nice.
อือฮึ so that's why it bring everything change. ฝนตกค่ะฝนตกอ่าเพราะว่าเครื่องไฟฟ้า เนาะก็เลยแบบว่าก็เลยต้องแบบ
Job done.
Nice one, Brian.
ว่าเออ
I don't think he'll get through there.
พักไว้ ก่อน เมื่อ วานนี้ก็เมื่อ
For once.
วานนี้ก็ไม่เท่าไหร่
The day was yesterday, not today.
get in.
I know.
<laughs>
Yesterday was the day.
Yeah.
เมื่อวานนี้ฝนไม่ตกค่ะแต่คลึ้มครึ้มครึ้มแต่วันนี้อ่ะอ่ะฝนตกมาแล้ว
Come on then, it's, it's only water.
<laughs> ฝนตกละก็เลยแต่ว่าต้องเอ่อหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนให้ฝนซาลงก่อนเนาะเพราะว่าเครื่องไฟฟ้าอุ้ย Why you stand on that
Just to show people how cruel you are and what you're making me do.
<laughs>
It's an hour away, but
เอ้ย
we finish all
เราถามว่าทำไมเธอยืนอยู่ตรงนั้น ก็อยากจะโชว์ว่าทุกคนทุกเพราะว่าแป๋วบอกแกให้อยู่ข้างนอกไง แล้วก็ล้างรถไง แต่ทีนี้มันตกแรงแล้วก็เข้ามาได้
You see me white finger?
อือฮึ
What about me broken heart?
บอกเลย
He's making me sell my car.
โอ้ย
Can't believe you're making me sell it.
I not make you.
Yeah, you're right.
Yeah, I do.
We could always move back to England.
อันนี้คือแกหยอกเล่นนะคะ เพราะว่าแกเข้าใจแล้วว่าเอาไว้ไม่ได้แล้วก็เอาไว้ได้ แต่ก็สงสารเขาไง ก็อยู่ในสภาพนี้ไง ก็สงสารแล้วก็อยากให้เขาแบบ ถ้าเกิดขายไปก็จะคนที่ซื้อต่อไปก็คงจะไปทำนู่นทำนี่เขาคงแบบว่าดูหล่อขึ้นอะไรประมาณนี้เขาคงแบบว่าได้วิ่งบนถนนอะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบต้องทำใจยอมค่ะยอมยอมให้เขาไปอยู่อ่า Let me stand
Hello.
on another tree. Not gonna be that much.
No, come here.
อ่าแปลยืนอยู่ นี่เห็นไหมคะ นี่คือสภาพเขาไงก็สงสารเขานี่เห็นไหม แต่คันนี้ยางแบนนะคะ แต่คันนั้นค่ะไม่มีไม่มีปัญหาอะไรเลย คันนั้นแบบยางก็แบบว่าแบนอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับอันนี้ก็สูบลมก็ขับได้แล้วอะไรประมาณนี้อ่าสภาพต่างกันเนาะอ่าใครสนใจนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็คันนี้มีคนมาสนใจ สาม คนแล้ว
Come on, you get in.
มาเกือบทุกวันแล้วก็โทรทุกวันเลยแต่ทีนี้เพราะว่าแป๋วกักตัวช่วงนั้น แล้วก็ตอนนี้ก็หากุญแจพ่อปู่นึกว่าจะอยู่ตรงที่ที่ที่แป๋วกับพ่อใหญ่เอาไว้ไง <laughs> ก็เลยเออโอเคค่ะ โอเคค่ะ งั้นก็อ่าเดี๋ยวทำความสะอาดเรียบร้อย ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาให้ดูอันนี้ someone call you before.
Someone's called me.
อืม
Probably about this.
Alright.
Probably.
อืม
Yeah, it's raining.
อือฮึโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวแบบอัปเดตนะคะ ตอนเขาหล่อขึ้นนิดนึงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ
Might be getting done later on today.
โอเคจ้า